สวัสดีครับ พบกับซินแสนนท์อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง ทิศไตรอสูรหรือว่าทิศซาสัวนะครับ ของปี 2566 หรือว่าปีเถาะนะครับ ว่าจะเป็น ทิศไหนนะครับที่จะต้องระวังนะครับ ปีเถาะเนี่ยนะครับก็คือปีเบ้านะครับ ก็อยู่ในกลุ่มของสาหะไม้นะครับ ไหเบ้าบีนะครับ ปีไหหรือว่าปีกุล ปีเบ้าหรือว่าปีเถาะนะครับ แล้วก็ปีบีหรือว่าปีมะแมเนี่ยจะเป็นกลุ่มสาหะไม้นะครับ ซึ่ง ทิศที่อยู่ตรงข้ามกันนะครับ ก็คือทิศตะวันตกนะครับ ก็จะเป็นทิศที่ชงนะครับ ซาสัวเนี่ยถือว่าเป็นคาธาตุไตรอสูรที่รุนแรงที่สุดนะครับ ที่สามารถส่งผลให้กับเจ้าของบ้านได้นะครับ ถ้าใครต้องคาธาตุไตรอสูรนะครับ ก็อย่างเบาก็เสียทรัพย์ นะครับ ป่วยเล็กๆน้อยๆหรือว่าไปจนถึงอุบัติเหตุเลือดตกยางออกอย่างรุนแรงก็ถึงกับเสียชีวิตนะครับ ต้องระมัดระวังให้มากนะครับ ว่า ห้ามต้องคาดไตรอสูรนะครับ ของ ปี ก็จะมีทุกปีนะครับแต่ว่าปีนี้เป็นปีเถาะเราจะมาดูกันนะครับว่าเป็นทิศไหนนะครับ ปีเถาะนะครับก็จะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ ก็คือกับทิศตะวันตกนะครับ ทิศตะวันตกเนี่ยปกติเราแค่คิดว่าแค่ 45 องศานะครับ แต่จริงๆแล้วมันจะกินไปถึง 25 องศาของทางทิศใต้นะครับ คือตะวันตกเฉียงใต้ก็คือจะเริ่มที่ 225 องศาเลยนะครับ ไปจนถึงทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ อีก 22.5 องศา ก็คือกินไปถึง 315 องศาเลยนะครับ ก็จะกิน ปริมาณที่ 90 องศาเลยนะครับ ของทิศตะวันตก เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ ทิศ ครับไม่ใช่แค่แกอิ่วซิงอย่างเดียวนะครับ ที่เขียนว่าทิศตะวันตกยังกินไปถึงครึ่งหนึ่งของทิศคุงนะครับ ก็คือตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ครึ่งหนึ่งของทิศเคียงนะครับ ก็คือตะวันตกเฉียงเหนือก็คือถึง กินไป 225 ถึง 315 เลยนะครับ เรียกว่า บ้านที่อยู่หลังเอียงทิศนี้นะครับ ห้ามละเมิดไตรอสูรของปีเบ้านะครับ ก็จะรวมไปถึง ปีไหปีบีด้วยนะครับ เรียกว่ากลุ่มสาหะไม้ไหเบ้าบีนะครับ ก็คือ เมื่อเจอปีนี้ก็ต้องระมัดระวังสำหรับผู้ที่บ้านหลังอิง 225 ถึง 315 องศานะครับ ก็ ถ้าละเมิดก็ถือว่าอาจจะเจอเหตุการณ์รุนแรงในชีวิตนะครับ ก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับ ครับก็หากจำเป็นจริงๆก็ให้ใช้ฤกษ์ยามระบบ 64 ขวยนะครับ ก็ให้ปรึกษาซินแสผู้รู้หรือว่า สอบถามใต้โพสต์นี้ก็ได้นะครับ ครับอีกอันนึงนะครับก็คือทิศสวยผัวนะครับของบ้านที่จะต้องระมัดระวังนะครับ ก็คือเป็นทิศตรงข้ามกับทิศไทยสวยนะครับ อย่างปีนี้ปี 2566 ก็ปีเบ้านะครับ เป็นทิศไทยสวย ทิศตรงข้ามก็คือทิศอิ่วนะครับ ก็คือถือว่าทิศอิ่วเนี่ยเป็นทิศสวยผัวนะครับ ก็คือห้ามทำการก่อสร้างซ่อมแซมตอกเจาะกระทบดินย้ายเข้าบ้านใหม่นะครับ ถ้าละเมิดก็อย่างเบาก็เสียทรัพย์ป่วยเล็กๆน้อยๆไปจนถึงอุบัติเหตุเลือดตกยางออกอย่างรุนแรงก็อาจจะถึงกับเสียชีวิตนะครับ แล้วก็อาจจะลำบากตลอดไปทั้งปีนะครับ ก็ให้ใช้ ถ้าจำเป็นจริงๆนะครับ ก็ใช้ฤกษ์ยามระบบ 64 ขวยนะครับ ก็ถ้าใครต้องการก็ คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้เลยก็ได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่จะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ก็ ขอให้ บ้านหลังอิงทิศตะวันตก แล้วก็ทิศโดยเฉพาะทิศอิ่วนะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศซวยผัวด้วยนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลล่าช้าก็คือผ่านมาประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ ก็คือ จริงๆจะเริ่มตั้งแต่ 4 กุมภาเลยนะครับ ที่จะต้องระมัดระวังไว้จนไปถึง 4-5 กุมภาปีหน้าเลยนะครับ ครับก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ